ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมกริพเพนมาแล้วครับกองทัพอากาศส่งเครื่องบินกริพเพนเข้าโจมตีและทิ้งระเบิดที่หมายทางการทหารของเขมรแบบไม่หยุดยั้งครับบอกได้เลยถึงข่าวอวสานของ BM-21 เขมรครับหลัง F16 จัดหนักเลเซอร์เล่นเอาคลังล่มสลายไปเลยครับบวกด้วยสถานการณ์อัปเดตกริพเพนมาแล้วครับเปิดปฏิบัติการทำลายกองทัพเขมรราบเป็นหน้ากอง ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นปฏิบัติการที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างไปในทันทีนะครับสำหรับสถานการณ์อวสาน BM-21 ของเขมรครับโดยเฉพาะกรณีอัปเดตล่าสุดที่เครื่องบิน F16 ของกองทัพอากาศไทยเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU-12 Pepway 2 ต่อเป้าหมายคือคลังเก็บจรวด BM-21 และอาวุธหนักของกองทัพเขมรจนเกิดการระเบิดดังต่อเนื่องอย่างรุนแรงครับกลางกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย งานนี้นะครับภาพที่ได้เห็นเนี่ยเรียกว่า ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างครับกับการที่ไทยครับ ต่อต้านอริศัตรูในระดับมืออาชีพเพราะว่าล่าสุดครับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงหลักการปฏิบัติของกองทัพไทยในสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยเขมรกล่าวย้ำว่าเหตุผลที่ไทย ไม่ใช่ฝ่ายเปิดโจมตีแม้จะทราบตำแหน่งอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเป็นเพราะไทยยึดมั่นในหลักสากล สิทธิ์ในการป้องกันตนเองอันเป็นแนวทางที่ต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวังสูงสุดพลเรือตรีสุขสันต์ระบุว่าหากย้อนดูปฏิบัติการที่ผ่านมาทั้งการปะทะครั้งก่อนหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ2วันที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่ากองทัพอากาศให้ความสำคัญกับหลักการกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือ IHL อย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของความเป็นมนุษย์ซึ่งถือเป็นมาตรฐานสากลที่ไทยยึดถือมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามเมื่อฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้เปิดฉากโจมตีทั้งในวันที่ 7 ธันวาคมและวันที่ 8 ธันวาคมแม้จะเป็นการตกลงหยุดยิงกันก่อนหน้านี้และทำให้หลายพื้นที่ของพลเรือนเริ่มได้รับผลกระทบมีคำถามตามมาว่าเหตุใดไทยไม่โจมตีในเชิงรุกเพื่อสกัดศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามโฆษกบอกว่าแม้การตอบโต้เพื่อปกป้องหรือป้องกันตนเองถือเป็นสิทธิ์แต่ทุกการใช้กำลังต้องอยู่ภายใต้หลักความได้สัดส่วนไม่สามารถโจมตีได้ทุกจุดต้องเป็นพื้นที่ที่เกิดภัยคุกคามโดยตรงโดยการใช้ F16 ที่ผ่านมาเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายด้านยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลังอาวุธคลังสินค้ารวมถึงโครงสร้างบัญชาการเพื่อริดรอนขีดความสามารถของ ฝ่ายตรงข้ามซึ่งถือเป็นขั้นตอนยุทธศาสตร์ตามหลักสากลนี่คือสิ่งที่ไทยครับ จัดหนักเขมรนะครับตอนนี้รายงานได้เลยครับว่าภาพล่าสุดที่มีการยืนยันออกมาเนี่ยนะครับ F16 นี่จัดซะทางฝั่งเขมรเนี่ยราบพนาสูงไปในทันทีโดยมีรายงานที่ออกมาครับว่าทหารไทยเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการโจมตีคลัง BM-21 จนอวสานไปแล้วเนี่ย ทหารไทยยังได้ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าใส่กองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่ 9 สังกัดกองบัญชาการกองพลที่ 3 ของกองทัพเขมรที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนเขมรราว 25 กิโลเมตรซึ่งเป็นจุดรวมพลของกองกำลัง BHQ ล่าสุดมีข้อมูลจากเขมรเองนะครับที่เผยแพร่ในกลุ่มเทเลแกรมของทหารเขมรระบุว่าตอนนี้มีทหารเขมรเสียชีวิตแล้ว 46 รายก่อนที่ภาพและข้อมูลดังกล่าวจะถูกลบออกไปด้วยนะครับคุณผู้ชมแน่นอนครับครั้งนี้ไทยเราอย่างที่ประกาศครับจัดให้จบแล้วก็ต้องบอกว่าจัดจริงครับจัดกริพเพนมาแล้วหลังจากที่เราได้รับรู้รับทราบนะครับว่าไทม์ไลน์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขมรนี่เรียกได้ว่าชั่วจริงๆนะครับเริ่มโจมตีตั้งแต่ตี 4:50 น.รายงานยืนยันนะครับว่าเขมรเนี่ยเปิดฉากยิงจรวด BM-21 พื้นที่ซัมแต่ภูผีช่องตาเท่าปราสาทตาควาย ทางกองทัพบกที่2เนี่ยได้ยิงตอบโต้ตามกฎปะทะนะครับจากนั้นเนี่ย 7 นาฬิกาครับกองทัพเรือเตรียมความพร้อมหลังกัมพูชาเปิดฉากโจมตีไทยและเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนบริเวณบ้านหนองรีตำบลชำรากจังหวัดตราดด้วย 9 นาฬิกาครับกองทัพภาคที่ 2 ครับเผยว่าเขมรเนี่ยระดมยิง BM-21 ปืนใหญ่และโดนทิ้งระเบิดมาฝั่งไทยบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือน ช่องปดต่างเขาพระวิหารช่องระยีภูมะเขือเนิน600บ้านภูมิซอนม12ช่องอานม้าช่องบกพานชัยพยาสัตบันและ เนิน561 9 นาฬิกา 52 นาทีครับไทยพบหลักฐานว่าเขมรเนี่ยวางทุ่นระเบิด PM N2 สภาพใหม่ครับบริเวณหนองย่าแก้วคาดสกัดกองกำลังไทยเคลื่อนไปในพื้นที่ชายแดนและ 10 นาฬิกาครับศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแถลงระบุนะครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ระดมโจมตีเป้าหมายพลเรือนของไทยเพื่อหวังให้เกิดความโกลาหลขณะที่ไทยครับได้เดินหน้านะครับถึงที่สุดด้วยการตอบโต้ขั้นหนักนะครับด้วยการจัด F16 นะครับ ทลายคลังอาวุธนะครับ BM-21 ซึ่งเป็นอาวุธที่เขมรเองเนี่ยนะครับยิงมั่วซั่วไปหมดเลย จัดจนเรียกได้ว่ารายงาน ว่าคลังของเขมรเนี่ยยับเลยนะครับแล้วก็เกิดการระเบิดเป็นทอดๆไปนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเมื่อสถานการณ์เขมรนะครับเปิดหน้าสู้เปิดหน้าแลกขนาดนี้ครับฝั่งไทยของเราก็เลยจัดอาวุธหนักนะครับที่เขมรโคตรกลัวอย่างกริพเพนนะครับซึ่งเชื่อว่าการปฏิบัติการของกริพเพนหวังผลทลายกองกำลังเขมรในพื้นที่ชายแดนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทางการทหารเพราะว่ารายงานอย่างที่เรารู้เราทราบก็คือกริพเพนเนี่ยเป็นเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะการโจมตีทางอากาศคือเรียกว่าสามารถโจมตีได้ทั้งสถานการณ์ใหญ่และสถานการณ์ย่อยนะครับสาเหตุที่ไทยนะครับเปิดการโจมตีเต็มรูปแบบนะครับก็เนื่องมาจากความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรครับที่ดูว่าจะไม่ยอมจำนนง่ายๆนะครับพยายามที่จะทำการตอบโต้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะทางความเคลื่อนไหวของผู้นำนะครับอย่างฮุนเซนที่ประกาศยกระดับเมื่อช่วงเช้าบอกว่าเขมรตัดสินใจตอบโต้เพิ่มนะครับซึ่งงานนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเปิดมาก็จัดให้จบครับไทยก็ได้มีการบุกทะลวงเข้าไปอย่างหนักครับคราวนี้ต้องบอกว่ารบทุกมิติเต็มรูปแบบของจริงนะครับเพราะว่าการมาของกริพเพนเนี่ยคาดว่าจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะตอนนี้ที่มีการปะทะเนี่ยนะครับเล่นให้เขมรเนี่ยหมอบให้ได้ครับโดยรายงานล่าสุดนะครับที่มีคลิป ออกแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็เป็นคลิปของทหารเขมรคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ในอาการร้องตกใจนะครับไม่เคยเจอสถานการณ์ที่ น่ากลัวและยากลำบากแบบนี้นะครับโดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยทหารเขมรคนดังกล่าวบอกว่าพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วนะครับซึ่งทางฝั่งวิทยุก็ตอบมาโดนอะไรโดนอะไรนะครับซึ่งทหารก็ตอบว่าโดนแล้วโดนเข้าเต็มๆเลยนะครับซึ่งกลายเป็นคลิปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากๆเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะครับครั้งนี้นะครับทหารไทยของเรานะครับตั้งหน้าตั้งมั่นนะครับที่จะจัดให้จบนะครับยังไงก็ต้องจัดให้หมอบดูแล้วเขมรเนี่ยนะครับถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยนะครับดูจะเรียกว่า เหิมเกิมขึ้นทุกวันนะครับดูการตอบโต้เนี่ยชัดเจนมากนะครับว่าอยากจะท้าตีท้าต่อยงั้นจัดให้เต็มทุกรูปแบบนะครับและถ้ามีอัปเดตสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมจากนี้นะครับผมจะนำมาเล่าและมาขยายให้ฟังนะครับถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรที่ณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขมรนะครับ ไม่ได้ทำตัวเหมือนที่บอกกับชาวโลกเลยนะครับตอนนี้เริ่มถอดหน้ากากของตัวเองออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไทยต้องจัดให้จบเหมือนที่ ผู้นำทางการทหารของไทยยืนยันชัดเจนว่างานนี้ต้องจัดให้หมอบถ้าไม่หมอบเดี๋ยวเขมรจะเหิมเกริมมากกว่านี้นั่นเอง